นี่มีตลาดนัด วันเสาร์ มีตลาดนัดแถวบ้าน ตลาดนัดฝนตกหนักครับเก็บร้าน ต้องเอาเข้าเรียบร้อย เดี๋ยวมาอีกเนี่ยเริ่มครึมๆนี่ มีน้องถุงเงินครับวันนี้ออกมานอนนอกบ้านตัวหนึ่ง น้องถุงเงิน ถุงเงินลูก ถุงเงิน ฮะนอนนอกบ้านทำไมลูก อากาศดีเหรอเย็นสบายนะ เย็นสบาย นอนหลับอยู่ตัวเดียวไม่ชวนน้องๆมาเลยไม่ชวนน้องทองกับน้องเพชรมาเลยลูก ไปเปิดประตูให้น้องไปเร็วออกมาด้วยกัน นะ <laughs> หลับยังยิ้มนะ หน้าใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ไข่ดำฉายา <laughs> แม่ฟู่ยังไม่มาเลย แม่ฟู่หายไปสิบวันแล้วครับ อืม พี่ใหญ่นอนชิวเลยนะ ตอนนี้พี่ใหญ่นอนชิวนะ อ่ายืดตัว กาดีอ่ะลูกอ่ะ หืม นี่ถ่ายแกคนเดียวเลย เฮ้ยเฮ้ยตื่น พี่ใหญ่พี่ใหญ่ อากาศดีครับมานอนหน้าบ้าน ไป ลา เอฟ ซี ไปก่อนเนาะ กลับไปเถอะไม่กวนละแค่นี้นะบ๊ายบาย บ๊ายบายบรรยากาศวันเสาร์ครับ มีตลาดนัด